สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีกับผู้รับชมทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Mindiary tarot ค่ะ สำหรับในพลังงานคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป random นะคะ แล้วก็จะมาเปิดไพ่พลังงานสดกันด้วยนะ ใครที่ผ่านเข้ามารับชมแล้วคุณรู้สึกดึงดูดกับพลังงานในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เก็บกลับไปแต่พลังงานที่ดีเนาะ แล้วก็เป็น guideline แนวทางให้กับชีวิตของคุณนะคะ สำหรับในคลิปนี้หมอไม้ก็จะขอเป็นการล้างพลังงานด้วยนะคะให้กับเพื่อนๆของเรานั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นไม้ Palo Santo นะคะสำหรับล้างพลังงาน Energy เนาะโอเคค่ะนี่ค่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดพลังงานกันเลยนะหมอไม้ขอเก็บสำรับนี้ไปก่อนนะคะมาดูกันว่าพลังงานในวันนี้ของพวกคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนเลยนะอืมใบแรกนะขึ้น Ten of Coins นะคะโอ้พลังงานดีเลยนะ ขึ้นมาใบแรกรู้สึกว่าคุณอยู่ในช่วงเวลาของการมีความสุข มีความสุขจริงๆกับสิ่งรอบตัวชีวิตของคุณในเวลานี้นะคะอ่าอาจจะเป็นเนี่ยคนรอบตัวของคุณ คนในครอบครัวของคุณนะคะ บางท่านการที่คุณมาเจอพลังงานคลิปนี้ คุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการพักผ่อนก็ได้นะ อาจจะเป็นช่วงวันหยุดของคุณอย่างนี้นะคะนะ แต่บางท่านเอ่อถ้าคุณทำงานนะคะ ก็เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงเวลาของการที่มีความสุขอะกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณ การทำงาน การเข้าใจตัวเองนะคะ การเติมเต็มตัวเองเนาะ Daughter of Coins นะ อันนี้ก็จะเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ อืม บางท่านเนี่ยเหมือนกับอยู่ในช่วงเวลาของการปลูก อา การหว่านพืชหว่านผลบางอย่างลงไปนะคะ หมอไม้ใช้คำเปรียบเปรยเนาะ อ่า เช่นบางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการบ่มเพาะธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เป็นขั้นตอนแรก เป็นการเริ่มต้นนะคะ บางคนอาจจะพูดถึงในเรื่องของการศึกษาองค์ความรู้ใหม่ๆ อย่างนี้ก็ได้นะ อืม แต่หมอไม้เห็นว่าคุณมีความสนใจ แล้วก็เต็มที่มากๆเลยนะคะ กับสิ่งนี้นะที่คุณกำลังทำ กำลังโฟกัส กำลังหว่านพืชหว่าน หว่านเมล็ดตรงนี้นะคะ Nine of Staffs เนาะ อันนี้เป็น เก้า ไม้เท้านะ ก็อาจจะมีบางเรื่องอะไรที่คุณรอคอยเนาะ พลังงานนี้ที่เห็น บางคนอาจจะรอคอยวันเวลาของการที่จะได้ออกเดินทางก็ได้ เช่นว่าบางคนเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะมีแพลนจะได้เดินทางไกลนะคะ บางคนอาจจะรอในเรื่องของผลลัพธ์เกี่ยวกับงานของคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นอะที่คุณกำลังรอคอย ซึ่งสิ่งที่คุณรอเนี่ยมายไม่เห็นถึงความกังวลนะ มันไม่ได้เป็นการรอที่รู้สึกว่าห่อเหี่ยวท้อแท้ มันไม่ใช่อะ แต่มันเป็นการรอที่ เอ่อ คุณรู้ว่ามันมีจังหวะ มันมีช่วงเวลาของสิ่งนี้นะคะที่จะมาถึงเนาะ มี Nine of Swords นะ เก้า ดาบนะคะ Nine of Swords เนี่ย เอ่อ เป็นพลังงานที่พูดถึงว่าอาจจะมีช่วงเวลาก่อนหน้านั้น เมื่อนานมานั้นนะคะ ที่คุณอาจจะมีความคิดกับบางเรื่องบางอย่างที่ซับซ้อนหรือวนไปวนมา หรืออาจจะเป็นแค่เพียงสภาวะที่หลับไม่ค่อยสนิทก็ได้นะ เออ แต่ว่าณเวลาตอนเนี้ย พลังงานของคุณตอนเนี้ย คุณเหมือนกับได้ออกมาจากพลังงานนี้แล้วนะ เออ หลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกสังเกตเลยว่าคุณหลับได้ดีขึ้นนะ ช่วงนี้รู้สึกว่ามันมีความสบายใจมากขึ้นแล้วนะคะ โอ้ มาริกา of Staff อันนี้เป็นราชินีถือไม้เท้าแหละนะคะ อืม มันอาจจะเป็นการที่เนี่ยคุณได้ทำอะไรบางอย่างเข้ามามากขึ้นนะคะ โดยหมอม้ารู้สึกว่าการทำสิ่งนี้เข้ามามากขึ้นเนี่ยมันช่วยนะ มันช่วยให้คุณแบบอาจจะเป็นการเคลียร์ energy อะไรบางอย่างที่ดีมากขึ้นให้กับคุณ แล้วก็มันอาจจะส่งผลเนี่ยในเรื่องของความสงบทางจิตใจ ส่งผลในเรื่องของช่วงเวลากลางคืน การเตรียมตัวก่อนเข้านอนเนี่ยให้คุณรู้สึกแบบผ่อนคลาย รีแลกซ์มากขึ้นนะคะ อืม นะ เอ่อ มาริกา of Staff เนี่ยนะ ราชินีถือไม้เท้ามารู้สึกถึงการที่ไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่แบบมีอะไรหลายอย่างมากเลยนะที่เป็นตัวอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเวลาลงมือทำการสิ่งใดทำงานเนี่ยจะมีความมุ่งมั่นมาก มีความตั้งใจดีนะคะ มีในเรื่องของการวางแผนที่ดีด้วย มีความรับผิดชอบสูงนะ มีความ respon- responsibility อย่างเงี้ยนะคะ อืม นะ แล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นแบบอย่างที่ดีด้วยนะ ให้กับคนรอบตัวของคุณเช่นกันนะคะ มาดูกันต่อนะว่าไพ่จะพูดถึงอะไรอีกนะคะ โอ้ Three of Staffs ใบนี้เนี่ย มันรู้สึกว่าสิ่งที่คุณรอคอยอะไรมาเนี่ยใกล้จะมาถึงจริงๆนะ แล้ว เอ่อ สัญชาตญาณคุณก็บอกได้ด้วยนะคะว่า เมื่อมันมาถึงเนี่ย มันจะเป็นอะไรคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยอะนะคะ บางทีสิ่งนี้เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการดำเนินการ การวางแผนที่ผ่านมาอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะคะ นะ สามไม้เท้า บางคน เอ่อ อาจจะเป็นการที่คุณไปดีลตกลงงานในหลาย ๆ ที่ไว้ อา อาจจะเป็นการไปเสนอผลงาน อาจจะเป็นการขยับขยายโปรเจกต์นะคะ เออ อาจจะเกี่ยวข้องเนี่ยกับการหว่าน เอ่อ เมล็ดพันธุ์ลงไปอะ แต่คุณก็รอดูไงว่า อืม เอ่อ เมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านไปเนี่ย เมล็ดไหนอะที่มันจะเติบโตงอกเงยชัดเจนมากที่สุดให้กับคุณ เนี่ยคุณจะได้เห็นแล้วนะคะ ว้าว Ace of Cups นะ หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์บางอย่างนะที่จะเกิดขึ้นที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ enjoy รู้สึกมีความสุข รู้สึกว่าโชคดีนะคะ อา มันอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับผลลัพธ์นี้ก็ได้ที่ใกล้เข้ามานะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการได้รับคำชื่นชมอย่างงี้ก็ได้นะคะ Ace of Swords นะ แปด ดาบนะ อืม หลาย ๆ ท่านนะ มันก็อาจจะอย่างที่บอกเนี่ย มันไพ่ แปด ดาบเนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับไพ่ เก้า ดาบ ที่คุณอาจจะเคยรู้สึกติดขัดอะไรอะกับตัวคุณเองนะ มายมองว่ามันได้ มันไม่ได้เป็นสถานการณ์ แต่มันเป็น energy อะไรในตัวของคุณเองบางอย่างที่คุณอยากจะหลุดพ้น อยากจะเลิกสนใจ อยากจะเลิกคิดสิ่งนั้นน่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะคุณไม่สามารถที่จะออกมาได้ แต่ตอนนี้คุณออกมาได้แล้ว แล้วมันเหมือนกับมันเห็นชัดเจนมากว่ามันส่งผลนะ มันส่งผลกับสิ่งต่างๆรอบด้านชีวิตของคุณเนี่ย ให้มันแบบได้รับการเปิดทางอะ อย่างเงี้ยนะคะ ว้าว Eight of Swords นะ หนึ่ง ดาบ เนี่ยคุณสามารถที่จะได้ก้าวข้ามผ่านพ้น ได้เอาชนะใจอะไรกับความคิดของคุณน่ะ ให้มันชัดเจน ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณอยากจะก้าวไปข้างหน้าในชีวิตของคุณตรงนี้นะคะ อืม Two of Coins นะ ไพ่สองเหรียญเนี่ยมันพูดถึงความ โฟลว์ นะ มันพูดถึงความสมดุลที่เกิดขึ้นในเวลานี้กับเพื่อนๆของเรา มันรู้สึกว่าเป็นได้ว่าในที่ผ่านมานะ ใครหลายๆคนที่มาดูพลังงานคลิปเนี้ย คุณอาจจะมีการทำอะไรที่มากกว่าเดิมสิ่งที่คุณมีอยู่นะคะ เช่นบางคนเนี่ยอาจจะทำงานเดิมงานหลักที่มันก็มีพื้นฐานดีมาในระดับหนึ่ง แต่คุณอยากจะขยายอยากต่อยอด อย่างเงี้ยนะคะ แล้ว เอ่อ การขยับขยายต่อยอดเนี่ย แน่นอนมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาอะไรเดิมๆให้เป็นอะไรใหม่ๆยิ่งขึ้น อ่า นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการใช้เวลาด้วยนะ สิ่งเหล่านี้ปัจจัยต่างๆมันกำลังค่อยๆถือกำเนิด ค่อยๆเริ่มลงตัว ค่อยๆแบบเกิดเป็นรูปธรรมอะให้กับคุณนั่นเองเนาะ อืม นะคะ ก็จะเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะ พูดถึงการได้เคลียร์อะไรบางอย่างดีขึ้น แล้วก็ส่งผลให้สิ่งที่คุณแบบมุ่งมั่น สิ่งที่คุณอยากจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ย มันจะมีผลลัพธ์เข้ามาแล้วอะในวันข้างหน้านะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกในพลังงานวันนี้แก่พวกคุณนะคะ เดี๋ยวเรานะจะมาดูในส่วนของไพ่สุขีกันนะ ว่าอยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ โอ้ ใบแรกขึ้นมานะ เป็นไพ่พรหมลิขิตนะ โอ้ ไพ่พรหมลิขิตใบนี้ โมไมอ่านเป็นสองพลังงาน สองเคสก่อนเลยนะคะ นะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ไพ่ยิปซี เอ่อ พลังงานแรกไม่ได้ขึ้นโดดเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าโอเคในเมื่อเราเห็นภาพใบนี้เป็นภาพพรหมลิขิตนี้ขึ้นมา มัน มันอ่านเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะ มันมีในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักแน่นอนที่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่มารับพลังงาน random คลิปนี้เนี่ย ถ้าคุณปรารถนานะคะ ในเรื่องของการได้ถือกำเนิดใหม่ เริ่มต้นดีๆในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณจะได้เริ่มต้นนะคะ อาจจะเป็นกับคนเนี่ยที่คุณแบบกำลังสานสัมพันธ์อยู่ในช่วงเวลานี้อะ มันจะมีอะไรที่ถูกผลักดันให้ลงตัวมากขึ้นแล้วนะ ในความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมาก็ได้ แต่คุณก็ไม่รู้ว่า อืม อะไรที่มาทำให้มันแบบยังไม่สามารถ เอ่อ เริ่มต้นได้มากกว่านี้ หรือแบบพัฒนาได้มากกว่านี้ในที่ผ่านมาเนาะ แต่เนี่ยทุกอย่างมันเริ่มที่จะคลี่คลาย มันเริ่มที่จะปะติดปะต่ออะให้คุณได้เห็น อ้าว ความชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้คุณรู้ว่า เออ มันกำลังมีการขับเคลื่อนแล้วนะในทิศทางที่ดีของความรัก กับคนที่ใช่ของคุณนะคะ แต่บางท่านเนี่ยในที่นี้นะ ถ้า เอ่อ คุณเป็นโสดมานะคะ มันอาจจะเป็นในเชิงที่คุณเริ่มมีการเปิดมุมมองความรักที่ดีมากขึ้นแล้วนะ จากในที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้สนใจ อาจจะแบบไม่ได้เปิดรับข้อมูลทางความรักสักเท่าไหร่ในลักษณะนี้เนาะ แต่ตอนนี้คุณเริ่มที่จะแบบอาจจะเป็นการรีเซ็ตอะไรใหม่ๆอ่ะเพื่อเปิดรับตรงนี้ให้เกิดขึ้น เป็นความเป็นไปได้ในวันข้างหน้าให้กับชีวิตของคุณนะ ว่าแบบ เออ ฉันเริ่มอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยมีความรักได้นะ แม้ว่าจะไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่ว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงในวันข้างหน้าจะเป็นใคร ลักษณะแบบไหนก็ตามเนี่ย เออ แต่คุณเริ่มเชื่อนะว่า มันก็เป็นไปได้นะ ถ้าคุณแบบ ถ้าไปถึงจุดช่วงชีวิตหนึ่งแล้วคุณอยากจะมีความรักอะ เออ ในลักษณะนี้นะคะ เนาะ อ่า ทีนี้เคสที่สองเนี่ยสำหรับไพ่พรหมลิขิตนี้นะคะ มายมองว่ามันอาจจะเป็นในเชิงแบบ เอ่อ การมีการดีลกันที่เป็นผลสำเร็จ เช่นการดีลกันทางธุรกิจ หรือการมีข้อตกลงในเรื่องของเกี่ยวกับ solution งานอะที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ ต่อมาเลยนะคะ ไพ่ใจเย็นเนาะ เออ สำหรับไพ่ใจเย็นนี้เนี่ย ไพ่ก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆของเรานะคะว่า แน่นอนนะ อะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่คุณรู้สึกว่าคุณทำมันเต็มที่แล้ว คุณก็มีการค้นคว้าหาทางตัวเองมาพัฒนาตัวเองมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย แต่ว่าโอเค บางสิ่งบางอย่างมันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นมา ขอให้คุณรู้ได้เลยว่า เพราะมันมีช่วงจังหวะเวลาของมัน แค่นั้นเองนะคะ คุณแค่ต้อง take action ไปต่อนะคะ ในความรู้สึกดีๆ ในการเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะ ในการดำเนินชีวิตไป ในการพัฒนาของคุณมันดีอยู่แล้วนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะมา confirm ให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ สังคมต้องการนะ หลายๆคนเนี่ยคุณเหมือนกับเป็นคนที่ทำความดีแบบไม่ต้องป่าวประกาศบอกใครอะ เป็นคนทำความดีปิดทองหลังพระ อืม นะคะ มายบอกเลยว่าใครไม่เห็นก็ตามนะ แต่เทวดาเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณน่ะเห็น อย่างแน่นอน แล้วก็ เอ่อ สิ่งดีเนี้ย ใช่ คุณทำไปด้วยจิตบริสุทธิ์ คุณไม่ได้หวังผลอะไรที่จะต้องกลับคืนมาสู่ชีวิตของคุณเนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะกลับคืนมาสู่ให้กับชีวิตของคุณนะ ในหลายสิ่งหลายด้านให้กับชีวิตของคุณอย่างแน่นอนจากนี้นะคะ เผลอเรอนะ เผลอเรอนะคะ อันนี้มายมองว่ามันอาจจะเป็น เป็นใบที่เป็นเชิงเตือนเล็กน้อยนะให้กับเพื่อนๆของเรา อาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ อืม เช่น โอเค ช่วงเวลานี้คุณอาจจะละหลวมเนาะ ไม่ได้แบบใส่แมสแล้ว เพราะว่าก็คืออาจจะผ่อนปรนเนาะ แต่โอเค ก็อาจจะกลับมาใส่มากขึ้นก็ได้นะ ด้วยที่ว่าเวลานี้ก็อาจจะมีภาวะนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ ฝุ่น ค่า พี เอ็ม ยังคงอยู่ หรือแบบ อ่า มันมีในเรื่องของสายพันธุ์โควิดอย่างงี้บ้าง อย่างเงี้ยค่ะ นะ ก็ยังคงอยู่บ้างเล็กน้อยหรือเปล่า อะไรอย่างงี้เนาะ คือก็ เออ ถือว่าเป็นการเซฟตัวเอง ดูแลปกป้องตัวเองอะ ก็อาจจะกลับมาใส่มากขึ้นหน่อยก็ได้ จากก่อนหน้าที่แบบหละหลวมไปนะคะ หรือมันอาจจะเป็นการพกแอลกอฮอล์ก็ได้นะ เออ พกแอลกอฮอล์ติดตัวนะคะ อ่ะ ขอไปต่อเลยนะ เรื่องฝังใจเนาะ อืม อันนี้มายก็มองว่าอาจจะหมายถึงบางพลังงานคนที่มาดูพลังงานนี้ว่า อืม ถ้าหากใครบางคนในที่นี้เนี่ย อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถถอดถอนได้ แต่อยากจะถอนมันเนาะ อาจจะเป็นสิ่งที่มันฝังอยู่ในใจของคุณนะคะ ว่าอาจจะเป็นรู้สึกว่าการไม่ได้รับความเป็นธรรมอะ เออ อย่างในลักษณะนี้นะคะ ซึ่งมายมองว่าเดี๋ยวคุณเองอาจจะสามารถปลดปล่อยไปได้ แบบว่าให้เวลาทำงานของมันเองอะนะ อืม แล้วมันอาจจะเป็นได้ด้วยว่าคุณมีความเชื่อมากขึ้นนะในเรื่องของเนี่ย เอ่อ พลังงาน ในเรื่องของจักรวาล ในเรื่องของกฎของโลกอะ ให้ทำงานเป็นไปเองอะ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าที่ผ่านมาคุณก็ไม่ได้ปองร้ายมุ่งร้ายกับใคร อย่างงี้นะคะ สุดท้ายเนี่ยคุณก็เชื่อว่า ก็จะมีสิ่งดีที่มากกว่าเนี่ยมาสู่ให้กับพลังงานชีวิตของคุณเองในการไปข้างหน้าต่อจุดนี้ โดยที่คุณไม่ต้องไปรำลึกถึงสิ่งความหลังอะไรที่มันแบบไม่แฟร์กับคุณมาอย่างนี้นะคะ โอเคเนาะ ทีนี้ เอ่อ ต่อมานะคะ หมอไม้ก็จะขอใช้เป็น Energy Oracles นะคะ สำหรับนี้เนาะ ถ้าอยากจะบอกอะไรอีกนะคะ ว้าว Angel of Strength นะ อันเนี้ยมายมองว่าแบบ คุณจะมีความพึงพอใจนะ มันรู้สึกว่ามันเป็นความพึงพอใจในตัวของคุณเองมากขึ้นแหละนะ ถ้าโอเคเรื่องฝังใจในที่นี้บางทีมันอาจจะหมายถึงเป็นอะไรที่ในอดีตที่คุณแบบไม่ชอบตัวเองอะ อืม ไม่ชอบ ไม่ชอบตัวเองว่าทำไมคุณมีความรู้สึกแบบนี้ มีความคิดแบบนี้ อยากจะแก้อะไรบางอย่างกับตัวคุณเองอะ คุณจะทำได้นะ บางทีมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นแค่เพียงว่าคุณเลิกไม่พึงพอใจอะไรบางอย่างกับตัวเองออกไปก่อน อย่างงี้ก็ได้นะ เริ่มแบบเป็นการเห็นสิ่งดีในตัวของคุณเองมากขึ้น รู้จักที่จะปลอบแล้วก็ชื่นชมตัวคุณเองได้บ้างอะ อย่างเงี้ยนะคะ อืม Angel of Balance นะ อืม มารู้สึกว่าเนี่ยคุณจะมีในเรื่องของการ balance พลังงานในตัวของคุณเองได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อะไรที่แข็งเกินไปก็ปรับให้มันแบบ soft มากขึ้น หรืออะไรที่มันอ่อนผ่อนปรนไป คุณก็กลับมามีความเสถียรมากขึ้น มีความหนักแน่นมากขึ้นนะคะ เนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างในตัวคุณที่จะได้ปรับเปลี่ยนให้มีความสมดุลเกิดขึ้นมากๆเลยนะคะ กับตัวคุณเองนะ Walking away นะคะ ว้าว ไพ่ใบนี้นะดีนะ มารู้สึกว่าแน่นอนมันเป็นการที่คุณเหมือนกับรู้สึกเลยว่าคุณจะได้เดินออกจากอะไรที่แบบเหนี่ยวรั้งคุณไว้ไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้า ไม่ให้คุณไปเจอสิ่งที่ดีกว่า ไม่ให้คุณแบบได้เธอ ได้เจอทางตัวเองที่ชัดเจนมากขึ้นเนี่ย คุณจะได้เดินออกจากตรงนั้นทั้งหมด เพื่อให้คุณไปเจอความชัดเจนนะ กับทางที่ใช่ของคุณ กับความสำเร็จ หรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีกว่าที่คุณจะมุ่งหน้าไปเจอกับตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะว่า อืม เทวดาประจำตัวของคุณนะ หรือพลังงานเบื้องบนเนี่ยต้องการที่จะ guideline อะไรให้กับเพื่อนๆของเราในพลังงานคลิปนี้เพิ่มเติมกันเลยนะ โอมาจะเริ่มใช้เป็นสำรับนี้นะคะ โอ้ Bus นะคะ New Beginnings นะ แล้วก็ Expansion นะคะ สิ่งที่เบื้องบนนะคะ อยากจะนำทาง guideline ให้กับคุณนะ คุณไม่ต้องเร่งรีบ หรือกังวลอะไรไปนะ เพราะมารู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงจุดเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่ดีจริงๆนะ กับเพื่อนๆของเราแล้วแหละ เออ เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงระยะเริ่มต้นเนาะ คุณอาจจะยังไม่ได้เห็นชัดเสียทีเดียวนะ แต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆปะติดปะต่อนำทางคุณไปนะ ว่ามันคืออะไร มันคือสิ่งใด หรือสถานการณ์แบบไหนกันแน่นะ ที่จะเป็นการบ่งบอกถึงให้คุณได้ ได้ค้นพบค้นเจอตัวเองมากขึ้นนะคะ ในด้านเกี่ยวกับความสำเร็จก็เป็นได้นะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความรักนะ บางท่านนะ ถ้าคุณแบบอยู่ใน stage ไหนก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่นะคะ ในด้านความรักเนี่ย New Beginnings นี้ขึ้นมาบอกเลยว่าคุณกำลังอยู่จุดเปลี่ยนผ่านของความรักที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ถ้าก่อนหน้านั้นใครเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมา ไม่ตอบโจทย์คุณจริงมา ความสัมพันธ์ที่ toxic มานะ ในวันข้างหน้าคุณกำลังจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคนที่ดีกับคุณจริงๆแล้วอ่ะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ healthy นะคะ แต่สำหรับใครเนี่ย ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันมาระดับหนึ่งในที่ผ่านมานะ จะยิ่งดีขึ้นกว่าเดิม มันจะมีถูก support เนี่ยจากสถานการณ์บางอย่างให้ลงตัวให้เป็นใจมากขึ้นในความสัมพันธ์กับคนที่ใช่ของคุณอย่างแน่นอนนะคะ รวมไปถึงว่า New Beginnings นี้เนี่ยอาจจะพูดถึง หากใครอะที่อยากจะได้เจอทางที่ใช่ของตัวเองมากขึ้นเนี่ย ที่จะนำพาคุณไปสู่การได้ปลดล็อกเกี่ยวกับความมั่นคงต่างๆในชีวิตของคุณนะ คุณก็จะได้เจอหรือเริ่มต้นสิ่งนั้น อีกไม่นานนี้แล้วนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะกำลังเจอแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าเนี่ยแหละคุณกำลังทำมันอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นการใบ้หรือ guideline ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ Moth นะคะ Mystery นะ Concealment แล้วก็ Illusion อืม อันเนี้ยเนี่ยมายก็เลยรู้สึกว่าหากในที่ผ่านมาอะไรก่อนหน้านั้นเนี่ยที่คุณติดกับดักเนาะ เป็น เป็นพลังงานบางอย่างอะที่มันเหมือนกับมา มารั้งเหนี่ยวรั้งคุณไว้อะ อย่างที่บอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือผู้คนใดๆอะไรก็ตามเนี่ย ที่คุณไม่สามารถที่จะอธิบายแบบ explain เป็นแบบเหตุและผลได้อย่างชัดเจนก็ตามนะ แต่คุณสามารถที่จะรับรู้สื่อผ่านได้ด้วยจิตวิญญาณเบื้องลึกของคุณเลยว่า นั่นแหละคือพลังงานนั้น คือสิ่งนั้นหรือคนนั้นก็ได้นะ ที่คุณจะต้องเคลียร์คัดออกไปอะ เพื่อการเปิดทางชีวิตของคุณตรงนี้นะคะ เนี่ยมันทำให้คุณแบบได้เกิด เกิดจุดประกายแสงสว่างอะไรขึ้นมาว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง อ๋อ มันคือสิ่งนี้นี่เอง อ๋อ มันคือพลังงานนี้นะ ที่ฉันจะต้องยอมรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงแบบนี้ Mystery เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลึกลับไง มัน มันอาจจะเป็นเนี่ยในแง่ของพลังงานเนาะ ที่จะสัมพันธ์เกี่ยวกับในเรื่องของความเชื่อต่างๆในชีวิตของคุณในลักษณะนี้นะคะ ต่อมาเลยนะคะ โอ้ แล้วก็มีไพ่ Snow นะ Rest นะคะ Contemplation สำหรับพลังงานนี้ใครเร็วๆนี้เนี่ยที่จะได้ไปพักผ่อนนะ อาจจะเป็นเนี่ยการเดินทางที่คุณรอคอยที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เนี่ย บอกเลยว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่เป็นประสิทธิภาพกับชีวิตคุณมากๆเลยนะ มารู้สึกว่ามันกลับกลายเป็นว่าคุณ คุณได้ทั้งไปพักผ่อน แล้วอาจจะนำมาซึ่งการได้ค้นพบค้นเจออะไรที่ดีมากขึ้นนะ กับชีวิตของคุณด้วยนะคะ หรือใครเร็วๆนี้เนี่ยถ้าแบบไม่ได้มีแผนที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนนะ เดี๋ยวอยู่มันจะมีเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน เออ ตรงนี้นะคะ ต่อมานะ เดี๋ยวจะขอเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ในการปิดท้ายพลังงานเนาะ มาดูนะว่าไพ่อยากจะ guideline บอกอะไรนะคะ อืม Unleash your inner wild child นะคะ Get up and dance นะ โอ้ ไพ่ใบนี้เนี่ยก็คือว่า ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดเป็นไปอะไรในชีวิตตอนนี้ บางทีนะ มันไม่จำเป็นต้องซีเรียสจริงจังไปทุกอย่าง คุณก็แค่ เอ่อ ปล่อยจอยก็ได้นะ บางช่วงเวลาคุณจะรับรู้ได้ว่าคือช่วงเวลาไหนนะคะ คือแบบอาจจะมองเป็นเรื่องตลกไป อาจจะแบบดึง energy ของความเป็นเด็กกลับคืนมาเนี่ยนะคะ ให้มันมีความสนุกสนาน ให้มันสดใสอะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเอง มันจะ โฟลว์ ไปตามจินตนาการความสดใสของคุณตรงนี้นะคะ Remove the limiting นะคะ labels เนาะ you are wearing นะ ใบนี้เนี่ยคือเป็นการบ่งบอกว่า แน่นอนมันรู้สึกว่าคุณกำลังเหมือนกับได้ ได้ปลดปล่อยอะไรในความเป็นตัวตนของคุณมากขึ้นแล้วแหละ โดยที่ไม่เอาทั้งความคิดของคุณเองที่มาจำกัดกรอบคุณ ไม่เอาความคิดเห็นของใครก็ตามในชีวิตของคุณที่เคยตัดสินคุณไว้อะ เออ คุณเลิกที่จะแคร์ คุณรู้สึกว่าบางที บางทีนะ แม้ว่าสิ่งเหล่านั้น คำพูดนั้นเนี่ยของใครบางคนที่เคยตัดสินคุณ มันอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บปวด แต่คุณจะได้มองเห็นอย่างรู้สึกขึ้น ลึกซึ้งมากขึ้นว่า มันไม่ใช่ความเจ็บปวดเลยอะที่คุณจะต้องรู้สึก คุณอาจจะอยากรู้สึกขอบคุณก็ได้นะ ที่คำพูดเหล่านั้นที่เคยสร้างความเจ็บปวดให้กับ ให้กับคุณเนี่ย มันกลับมาทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้น ทำให้คุณแบบย้อนสอนกลับไปอะว่า จริงๆแล้วฉันเป็นได้มากกว่านี้นะ จริงๆแล้วฉันไม่ใช่แบบนั้นนะที่เธอพูดกับฉันแบบนั้นหรือตัดสินฉันไว้นะคะ ในลักษณะนี้นะ Surround yourself นะคะ with your soul tribe นะ ว้าว อันนี้เนี่ยมายรู้สึกถึงการถูก support อะนะ คุณจะได้รับการ support จากผู้คนรอบตัวของคุณมากขึ้น รวมไปถึงอาจจะเป็นพลังงานเบื้องบนด้วยที่คุณมองไม่เห็นนะ คุณจะรู้สึก fulfillment อย่างบอกไม่ถูก คุณจะรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากกว่าที่เคยเป็นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณเชื่อนะ เมื่อคุณได้รับรู้สึกแบบนี้กับตัวคุณเองมากขึ้นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ ก็เป็นพลังงานประมาณนี้นะ ให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ